สวัสดีท่านผู้ชมที่ใช้ออกซิเจนในการหายใจนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีเทคนิคดีๆมาแนะนำอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาบอกเทคนิคในการตัดเสียงรบกวนนะครับ จากโปรแกรม Adobe Audition นะครับ ในเวอร์ชันของ อา ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ในตัวของเวอร์ชันนี้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้เรานะครับทำการ import ไฟล์เข้ามานะครับ ซึ่งไฟล์ตัวนี้นะครับ ผมได้ทำการอัดจาก เสียงของมือถือนะครับ อัดเข้ามาในนี้นะครับ ซึ่งไฟล์ต้นฉบับนะครับ จะเป็นเสียงประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง digg Studio นะครับ วันนี้ผมก็มีเทคนิคดีๆ มาแนะนำอีกเช่นเคยนะครับผม จะสังเกตว่าจะมีเสียงรบกวนเยอะเลยครับตรงนี้นะครับ แล้วก็เสียงแทรกที่เข้าไปอยู่ในตรงนี้ด้วยนะครับ เทคนิคเอาเสียงออกนะครับ ขั้นตอนง่ายมากนะครับ ไม่กี่คลิกก็เสร็จแล้วนะครับ เราจะใช้คำสั่งที่ชื่อว่า Denoise นะครับ ซึ่งให้เราทำแบบนี้นะครับ ให้เรากดคลิกที่ตรงไหนก็ได้นะครับ ในเส้นของ ไทม์ไลน์ตรงนี้นะครับ เส้นเสียงตรงนี้นะครับ จากนั้นกด Ctrl A เพื่อเลือกเสียงทั้งหมดนะครับ และให้เราไปที่คำสั่งที่ชื่อว่า Effect และไปที่คำว่า Noise Reduction นะครับ และเลือกตรงนี้ครับ เป็นคำสั่งที่ชื่อว่า Denoise นะครับ ซึ่งถ้าเราเลือกคำสั่ง Denoise ตัวนี้นะครับ มันจะทำการ ตัดเสียงออกให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ สังเกตดูเสียงนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อันนี้คือเสียงต้นฉบับนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราดึง amount นะครับ ไปถึง หนึ่งร้อย นะครับ เสียงที่มันจุดเริ่มต้นนะครับ มันก็จะทำการตัดเสียงออกไป สังเกตดูอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง digg Studio นะครับ เห็นไหมครับ มันจะไม่มีเสียงรบกวนเข้ามาครับ มันจะตัดเสียงรบกวนออกไป และจะเอาเฉพาะเสียงที่อยู่ใกล้ไมค์เท่านั้นนะครับ สังเกตดูอีกครั้งนะครับ ถ้าผมลดลงมาอีก
วันนี้ผมก็มีเทคนิคดีๆมา
อ่า ถ้าผมดันขึ้นไปสุดนะครับ
แนะนำอีกเช่นเคยนะครับผม
เห็นหรือยังครับความแตกต่างนะครับอ่ะผมจะลองกด Apply ดูนะครับ เราก็จะได้เส้นเสียงนี้ออกมานะครับ โดยที่ไม่มีเสียงแทรกรบกวนเข้าไปเลยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง digg Studio นะครับ วันนี้ผมก็มีเทคนิคดีๆมาแนะนำอีกเช่นเคยนะครับผม
ก็ลองนำเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะครับสำหรับใครที่ใช้ห้องอัดที่อุปกรณ์ไม่เอื้ออำนวยนะครับอย่างเช่นตังค์ไม่พอหรืออะไรไม่พอก็ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณครับ แต่อย่าลืม กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ